พี่เบนซ์พี่เบนซ์เดินหน้ามานิดนึงได้ไหมคะเดินหน้ามานิดนึงค่ะเดินโอเคค่ะตรงนี้เลยค่ะ
แม่หน่อยครับคุณแม่คุณแม่ก่อนก่อนเบนซ์ก่อนครับ เบนซ์น้องเบนซ์หันหน้ามานี้ด้วยครับโอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เบนซ์นะเบนซ์เบนซ์ เอาไว้ก่อนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเข้าครับอยู่เข้านะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
ซ้ายบางครับ
กล้องนี้นะครับ
น่าจะเป็นที่ขั้วสายอะไอ้
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ เดี๋ยว ครับผม นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ครับ ข้างเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เดินนิดนึงนะครับ ไม่เห็นเลย
นะครับ
ระวังนะครับ
ระวังประตูหูหูหูกระจกหูกระจกหูกระจกข้างหน้า
ขออนุญาตนะครับ
ประตูเปิดล็อกข้างหลัง
ขออนุญาตนะครับ
นี้
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เจอที่บ้าน โทษนะครับโทษนะครับ
เป็นน้องให้ไปหมด
คุณแม่คุณแม่ก่อนก่อนเบนซ์ก่อนครับ เบนซ์น้องเบนซ์หันหน้ามานี้ด้วยครับโอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคะซ้ายมือค่ะซ้ายมือค่ะ
เอาไว้ก่อนนะครับโอเคครับอย่าเพิ่งเข้าครับอย่าเพิ่งเข้านะ
ตลอดระยะเวลากว่า หก ปีที่ผมยืนหยัดที่จะต่อสู้คดีมา นอกจากอิสรภาพที่ผมจะต้องสูญเสียไปแล้ว มันมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมสูญเสียไป อันดับแรกคือผมสูญเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาในการต่อสู้คดี สำหรับคนที่ต่อสู้คดีนะครับ มันอยู่ได้ด้วยความหวัง เราหวังมาตลอดว่าเราจะได้ประกันตัว เราจะต้องชนะคดี แล้วเราก็ต้องเสียเงินไปกับคนที่ไม่หวังดีเข้ามาหลอกเราในการต่อสู้คดีไปหลาย ประการต่อมาผมต้องเสียทั้งชื่อเสียงเสียความน่าเชื่อถือ ตั้งแต่ที่มีข่าวมาว่าเราได้เข้าไปพัวพันกับเครือข่ายค้ายาเสพติด การที่จะไปคบค้าสมาคมอะไรกับใคร ก็ทำให้ดูมันขาดความน่าเชื่อถือ ไม่กล้าที่จะมีการทำธุรกิจร่วมกัน กลัวว่าจะมีความเชื่อมโยงไปกับเราด้วย แต่ผมเข้าใจว่าผมไม่อาจสามารถที่จะไปเปลี่ยนใครเปลี่ยนใจใครเหล่านั้นได้ แต่อย่างน้อยในวันนี้ศาลฎีกาได้มีคำพิพากษาให้ผมยกฟ้องในคดีสนับสนุนเกี่ยวกับยาเสพติด ก็ขอให้เคารพคำตัดสินของศาลด้วยนะครับ และประการสุดท้าย ผมอยากจะถามว่ามีหน่วยงานไหมหน่วยงานไหนที่จะสามารถมาชดใช้ผมในสิ่งที่ผมสูญเสียไปได้ไหม สิ่งนี้มันเป็นแผลในใจผมมาตลอดระยะเวลา หก ปี สิ่งที่ผมสูญเสียไปนี้ คือผมสูญเสียโอกาสในการที่จะได้เลี้ยงดูลูกชายคนเดียวผม ผมไม่เคยได้มีโอกาสที่จะสอนลูกเดิน สอนลูกวิ่งหรือปั่นจักรยาน ไม่เคยได้มีโอกาสที่จะสอนให้เรียกพ่อด้วยซ้ำ ผมเข้าใจดีว่าสิ่งที่ผมสูญเสียไปเนี่ยมันประมูลเป็นมูลค่าไม่ได้ด้วยซ้ำ และไม่มีใครที่จะสามารถทำให้ผมย้อนเวลากลับไปได้ ซึ่งในวันนี้ในส่วนของคดีความก็ขอให้จบสิ้นลงเพียงเท่านี้ และผมก็จะได้กลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อยู่กับครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
แล้ววันนี้แล้ววันนี้ลูกชายได้มารับไหม
ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปเจอที่บ้านครับ
เดี๋ยวไปเจอที่บ้าน